แก้วตา ขอตัวก่อนเด้อจ้าสบายดีปานใดดอกจ้า ประมาณรักษาตัวจ้า และคุณกาญจนา ผ่านแล้วไปตั้งค่าบ่ได้ มีอยู่ผู้หนึ่ง เป็นหลานของยายเพิ่นเพิ่นผ่านก่อนยายแจ๋วภาษาอังกฤษอ่านไปเดาไปบ่เดาติดอยู่ติ นัดละเป็นบ่นัดหรือหรือจิตบ่หนูเขียนว่าตัวว่าเอ้ยแต่บ้านผ่านคุ้มจนว่าเนาะ รจนาสวัสดีค่ะคุณจันพีกล้าแล้วยายก็บ่กล้าบ่กล้าไล่บ่กล้าจักสิเว้าหยังเนาะบ่ฮู้ว่าสิเว้า มื้อนึงยายไล่สองชั่วโมง อันอาจกำลังรับชมจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าเนาะที่มารับชมคุณยายก็ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจปัญหามันก็มีเฮาก็ฮู้จักเข้าใจอยู่เนาะว่าคันฮอดสองคอมเมนต์แล้วคันไปมีฮอดสามสามอีกก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้ไปนำเจ้าเอาอย่าง
เพวีค่ะ คุณพิจลาสวัสดีทุกคนเด้อจ้า คนเดียว นั่งอยู่บ้านเบิดมื้อผู้เดียวเฮ็ดเวียกไปนำหยังไปนำบ่มีคนฟังยายก็เฮ็ดเวียกไปเฮ็ดหยังไปเนาะจะมีชื่อบาน คนที่อยู่อาขาดบ่คนอยู่นี่พระเจ้า บางคนเห็นว่าหลายหลายเบิดบ้านนี่เดี๋ยวนี้บ่เหลือเหลือแล้วเหลืออยู่นี่บ่ราคาแพงด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเป็นงานเป็นงานเป็นงานละเอียดอ่อนเป็นว่าลงคลิปสม่ำเสมอจักสามเที่ยบ่เอาหลายดอก <laughs> กำไรสวัสดีค่ะแก้วตาสวัสดีค่ะคุณยายแก้วมณีสวัสดีบาดนี้คุณยายก็จะขอจบไลฟ์เนาะเพื่อนๆคนไหนบ่มีบ่มีเพื่อนเนาะสวัสดีคุณยายแก้วเพื่อขับไปไปเนาะสวัสดีคุณยายแก้วเนาะจำกันบ่ได้เนาะเพิ่นว่าไผสิจำได้ซั่นล่ะเบิ่งชื่อให้อ่านเบิ่งชื่อคุณเพื่อนๆที่เพิ่น รับชมมาตลอดแล้วก็เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจมาล้นหลามทีเดียวเลยคุณยายแจ๋วรู้สึกว่าดีใจมื้อนี้เพื่อนถ้าบ่มีเพื่อนๆก็คุณยายแจ๋วก็มาฮอดมื้อนี้บ่ได้เนาะคือว่าคุณยายแจ๋วจบผ่าน เกณฑ์มาแบบสมบูรณ์จ้ะเนาะสมบูรณ์ผ่านเลย ที่ของผู้ใหญ่บ้านคุณสมหมายบ้านสมหมายบุญลำพันธ์เพิ่นก็ไล่บ่ มือสองมืออ่านให้ยายได้เบิ่งอ่านว่าเป็น เกิด อ่านว่าจังได กี่คนเนาะบ้านแต่บ่บ้านยาย มีพ่อสิบคนบ่บ้าน เพราะว่าเขาเช่าเบิด เขาว่าเขาเป็นสวัสดีค่ะคุณแก้วตา ไอ้เนาะตันกันเนาะนั่นล่ะถึงจะผ่านก็ไล่บ่มีเพื่อน ก็ได้อยู่นาทีจะบ่บ่จบง่ายจ้ะแก้วสู้ๆเด้อยายเจ้าจะเป็นเอากำลังเป็นกำลังใจให้ กะมื้อนี้พอดี ยายเจ้าว่าง หัวสวยแท้พี่แจ๋วสวยจ้ะเนาะก็อยากให้สวย ไปตลาดมามื้อนี้ไปซื้อเวลาใดเฮาฮู้ดอกว่าเฮาจะตรวจเบิ่งหลังบ้านของเฮาคุมื้อเนาะเฮาเบิ่งว่าขึ้นไลฟ์เวลาใดชื่อนั้นชื่อนี้เฮาเบิ่งโปรไฟล์เนาะ ชื่อนี้เฮาก็ฮู้จักว่าคนซื้อของมาให้ขายซื้อขนมมาต้อนรับปีใหม่เล็กน้อยเนาะ จันเพ็ญสวัสดีค่ะคุณยายแก้ว บาดนี้คุณยายก็จะ ขอจบไลฟ์เนาะ จันเพ็ญเพิ่นก็สวัสดีคุณยายแก้วเนาะคุณยายแก้วเพิ่นก็ใกล้แล้วเนาะ
ปากบ่เครื่องอีกเนี่ย
บ่หาอยู่เนาะก็ใกล้แล้วเนาะคุณยายจะขึ้นมาหาหายายยายก็จะจำไว้จะคือจะตามไปไปเบิ่งไปรับชมให้เนาะ เอิ้นว่ารับชมต้องมีเพื่อนเขามาหลายๆแก้วตากินดาสีเนาะ <laughs> เป็นจังไดเนาะทางบ้านหนาวบ่ จะ ลงจิบแต่ลงจิบ ลงจิบหลายๆเป็น คุณแก้วตากินดาสีกำลังรับชมขอบคุณจากคุณแก้วตากินดาสีลอยไข่มุก กำลังรับชม จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี มากเลยเนาะที่มาแต่เก่ามันก็มันมีเวลาแบบให้ตัวเองหลายเนาะ คันมื้อใด คืออยากออกก็บ่ก็บ่อยากออกก็ได้เจบีเนาะงั้นเนาะโอ้ยลืมไว้ไว้ได้อ่านอยู่ก็ลืม แต่ยายก็ไปหาคือเก่าแต่ว่าช่วงค่ำหลายหลายเพื่อนตายแห้ง ลากันสวัสดีค่ะ ไปตลาดก็ลืมซื้อน้ำลืมซื้อน้ำมาเนาะน้ำแพ็ค น้องแก้มน้องแก้ว สวยแท้จ้าสวยจนเราก็อยาก ทักทายยามบ่ายจ้าเพื่อนๆ ถ้าเราอยากผ่านต้องขึ้นไล่ ก็นัดเวลามาเออคือว่าคันเราอยากคันเราย้ายไปเห็นนี่คือ ผ่านแล้วก็มาขอบคุณเพิ่น ยืนยันตัวตนอยากให้เพิ่นรู้ว่าเรายังอยู่บ่เนาะก็ต้องอาทิตย์หนึ่งจะจะไล่ประมาณ เป็นภาษาไทยให้หน่อยจ้า แต่กูตื้อ อ่า ฟัง แห่งผ่านก็แห่งแห่งยาก ก็เจียมเนี่ยเจียมตัว สวัสดีจ้า ชื่อ เทวีจะเก่ามันก็มันมีเวลาแบบให้ตัวเองหลายเนาะ คันมื้อใด คืออยากออกก็บ่ก็ก็บ่อยากออกก็ได้ แล้วก็ บอกยายเม้นใส่คลิปไว้แล้วก็ แล้วยายก็จะสิได้ไปเบิ่งเนาะ บาดนี้ยายก็ขอกราบสวัสดีเนาะบาดนี้ ไผเนาะคุณยาย ฉันอยู่หนองคายจ้าอยู่หนองคายยืนยันตัวตนแสดงตัวตนเนาะว่าเฮายังอยู่บ่ คันบ่ได้ ก็บ่ได้เพื่อนๆอืม ครับ คันเฮาบ่ได้สิมารับชม คุณยายเนาะ สิให้กำลังแรงใจ จักสามเที่ย บ่เอาหลายดอก ผ่านแล้วก็มาขอบคุณเพิ่น ยืนยันตัวตนอยากให้เพิ่นรู้ว่าเฮายังอยู่บ่เนาะก็ต้องอาทิตย์หนึ่งจะจะไล่ประมาณถามอีกก่อนเด้ยากบ่สิขึ้นบ่ พอช่วงหกโมงผ่านเนาะบุคคลอรนุช นันทิชาเขาผ่านเขาว่ากันบ่ไล่บ่ได้แม่ต้องไล่ขึ้นไล่ ขึ้นไล่ที่แรกโอ้เขาหัวถามอีกก่อนเด้ยากบ่สิขึ้นบ่ พอช่วงหกโมง ว่าเขาอยากนั้นยามมาไล่ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วบ่แล้วเด้บาดตัวลงคลิป ให้สม่ำเสมออีกบาดนี้ ลงก็ให้ระมัดระวัง <laughs> พลาดเมื่อไหร่ เฮาก็ล่วงมื้อนั้นล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> บ่ธรรมดายายว่าเบิ่งแล้วว่าคุณยายคุณอภิสราสวัสดีค่ะ คุณรจนาเนาะ มื้อนี้ก็แต่งตัวงามๆ <laughs> มาพบปะพี่น้องเนาะมาบ่ให้ข่าว <laughs> แม่จ้าจ้าขอบคุณเด้อให้อยู่ดีมีแรง ปีใหม่ก็ให้ มีความสุขความเจริญนะสุขสมหวังเด้อ อืมได้สามสิบเนาะเดี๋ยวอีก